เมืองเฟิงกังในมณฑลกุ้ยโจว มีฟาร์มพริกกว่า หนึ่งหมื่น เฮกตาร์ หรือ หกหมื่นสองพัน ไร่ทั่วเมือง และช่วงนี้เป็นฤดูที่เกษตรกรจะได้เก็บเกี่ยวพริกกว่า สี่หมื่นเจ็ดพัน ตัน มีมูลค่ากว่า สองร้อยแปดสิบ ล้านหยวน หรือประมาณ สี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ
啊，我们今年栽了有三十块椒，
เกษตรกรจากหมู่บ้านตงซานของเฟิงกังบอกว่าปีนี้เธอปลูกพริกประมาณ
嗯，一天。
สิบสอง ไร่ เมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยวจะต้องจ้างคนมากกว่า สิบ คนมาช่วยกันเก็บพริก แต่ละวันได้พริกไม่ต่ำกว่า พัน กิโลกรัม ราคาพริกมีตั้งแต่ สี่ถึงหก หยวนต่อกิโลกรัม หรือประมาณ ห้าสิบเก้าถึงแปดสิบเก้า เซนต์ โดยราคาในปีนี้สูงกว่าปีที่แล้วเล็กน้อย เนื่องจากปัญหาภัยแล้งและปัจจัยอื่นๆ หมู่บ้านตงซานมีเกษตรกรผู้ปลูกพริกกว่าพันครัวเรือน ในพื้นที่กว่า สองร้อยสี่สิบ เฮกตาร์ หรือกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ ความร่วมมือระหว่างเกษตรกร สหกรณ์และภาคเอกชน ทำให้ผลผลิตพริกของท้องถิ่น สร้างงานให้ชาวบ้านกว่า สี่ร้อย คน และช่วยให้หมู่บ้านมีมูลค่าผลผลิตรวมกว่า สิบสาม ล้านหยวน หรือประมาณ หนึ่งล้านเก้าแสนดอลลาร์สหรัฐ